สวัสดีค่ะ แม่ใหญ่ดีฮ้อนหลายมาทะเล มานั่งอยู่ฮ่มพุ้นทะเล เจ้าลงอาบน้ำทะเลอยู่พุ้น ทะเลในหาด หาดในหาด แม่ใหญ่ดีบ่ลงแล้ว ฮ้อนก็บ่ได้ลงอาบ ย้านดำ แต่บ่ลงยังดำอยู่ <laughs> อาบน้ำบ้านเฮาไคละบ่ มันจั่งบ่เค็มเนาะ ไผบ่อยากดำละมาเด้อ โอ้ ไผอยากดำละมาเด้อ อาบน้ำเย็นเด้ล่ะ อาบน้ำเย็นเย็น คันไผบ่ย้านดำหั้นมาอาบโลด แม่ใหญ่ดีหั้นบ่อาบแล้ว ถ้าเมืออาบน้ำบ้านเฮาพุ้น งามอยู่ทะเลงาม มื้อนี้ทะเลงามงาม สวยๆ เลยทะเลมื้อนี้ <laughs> มาเด้อ มาเด้อ ไผอยากดำมาอาบน้ำทะเลเด้อ